ตำนานแห่งลุ่มแม่น้ำโขง ในค่ำคืนวันเดือนเพ็ญ 11 สายน้ำโขงสะท้อนแสงจันทร์วาววับ ราวกับเกล็ดพญานาคระยิบระยับ ที่บ้านหนองคำน้อย หมู่บ้านริมโขง มีเรื่องเล่าขานถึงตำนานพญานาคที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน ยายครับ ทำไมคืนนี้ลูกไฟดวงใหญ่ถึงลอยขึ้นมาจากแม่น้ำเยอะจัง เด็กชายภูผาถามยายของเขาที่นั่งอยู่ริมระเบียงเรือน ยายส่ายหน้ายิ้มยิ้ม นั่นไม่ใช่ลูกไฟธรรมดาหรอกหลาน แต่มันเป็นบั้งไฟพญานาค พญานาคท่านขึ้นมาถวายเครื่องสักการะพระพุทธเจ้า พญานาคเป็นยังไงเหรอยาย ภูผาถามต่อด้วยความสงสัย ยายจึงเล่าให้หลานฟังละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ เมืองบาดาล มีพญานาคผู้ทรงฤทธิ์นามว่าศรีสุทโธนาคราช ครองเมืองอยู่ใต้แม่น้ำโขง ท่านมีธิดาองค์เล็กนามว่า นางนาคมณีจันทรา ผู้งดงามดั่งดวงจันทร์ วันหนึ่ง นางนาคมณีจันทราแอบขึ้นมาเล่นน้ำยามค่ำคืน และได้พบกับมานพชายหนุ่ม ชาวบ้านริมโขงที่ออกหาปลายามดึก ทั้งสองตกหลุมรักกันทันทีที่สบตา ข้าไม่เคยพบใครที่มีดวงตางดงามเช่นเจ้ามาก่อน มานพกล่าว ดวงตาของเจ้าเหมือนประกายดาวในยามราตรี นางนาคมณีจันทรายิ้มอาย ท่านก็มีหัวใจที่งดงามดั่งแสงจันทร์ยามค่ำคืน ทั้งสองลอบพบกันทุกคืนเพ็ญ โดยที่มานพไม่รู้ว่านางเป็นธิดาพญานาค จนกระทั่งวันหนึ่งศรีสุทโธนาคราชจับได้ ลูกรัก พญานาคกล่าวด้วยน้ำเสียงเข้มงวด เจ้าเป็นถึงธิดาแห่งเมืองบาดาล จะไปรักกับมนุษย์ได้อย่างไร แต่ลูกรักเขาจริงๆเพคะพ่อ นางนาคราชร่ำไห้ หัวใจไม่เคยแบ่งแยกว่าใครเป็นมนุษย์หรือนาค พญานาคใจอ่อน แต่ก็รู้ว่าการรักข้ามเผ่าพันธุ์นั้นยากจะเป็นไปได้ ท่านจึงทดสอบรักแท้ของทั้งคู่ ถ้าเจ้ารักลูกสาวข้าจริง พญานาคกล่าวกับมานพ เจ้าต้องพิสูจน์ตนด้วยการบำเพ็ญเพียรภาวนา ถือศีลห้าบริสุทธิ์ครบ1 พรรษา มานพยอมรับเงื่อนไขโดยไม่ลังเล เขาออกบวชและตั้งใจปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด ส่วนนางนาคก็ถือศีลภาวนาในเมืองบาดาล ระหว่างนั้นทั้งคู่ไม่ได้พบกัน แต่ส่งกระแสจิตถึงกันทุกคืนเพ็ญ ชาวบ้านมักเห็นลูกไฟสีทองพุ่งขึ้นจากแม่น้ำในคืนจันทร์เพ็ญ เป็นสัญญาณบอกรักระหว่างทั้งสอง ครบ1 พรรษา พญานาคเห็นความตั้งใจจริงของทั้งคู่ และที่สำคัญ การภาวนาได้ยกระดับจิตใจของทั้งสองให้สูงขึ้น ความรักที่บริสุทธิ์และการภาวนาที่แน่วแน่ ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า เจ้าคู่ควรกับลูกสาวข้า พญานาคกล่าวอวยพรให้ทั้งคู่ ด้วยอานุภาพแห่งบุญบารมี ความรักอันบริสุทธิ์ มานพจึงสามารถอยู่ในเมืองบาดาลกับนางนาคได้ และทั้งคู่ได้ช่วยกันดูแลพุทธศาสนาสืบมา นั่นจึงเป็นที่มาของบุญบั้งไฟพญานาค ยายสรุปในทุกวันออกพรรษา พญานาคจะส่งลูกไฟขึ้นมาบูชาพระพุทธเจ้า เป็นการรำลึกถึงพระธรรมที่ช่วยให้รักแท้เป็นจริงได้ ภูผานั่งฟังด้วยความตื่นตาตื่นใจ แล้วพญานาคยังอยู่ใต้แม่น้ำโขงไหมครับยาย ยายยิ้ม พญานาคยังคงปกปักรักษาแม่น้ำโขง และพุทธศาสนาอยู่ตราบทุกวันนี้ แต่จะเห็นท่านได้ต้องมีบุญบารมีและจิตใจที่บริสุทธิ์พอ หลานอยากเห็นพญานาคจัง เด็กน้อยพูดพลางมองดูลูกไฟที่ลอยขึ้น ถ้าหลานตั้งใจทำความดีรักษาศีลภาวนา สักวันหนึ่งอาจจะพบท่านก็ได้